นี่ทุกคนรู้ไหมว่าเมนูนี้คือเมนูของใคร ให้คนคนนี้เป็นคนชิมนะฮะ
ก็ได้ อ๋อ
รู้สึกยังไงครับโดยกับเมนูนี้
ก็เหมือนยังเคี้ยวไม่เสร็จ
ยังเคี้ยวไม่เสร็จกำลังประมวลความคิดอยู่นะฮะว่าเมนูที่เขตเนี่ย
เออ
กับแอดมินคุณภาพท่านหนึ่งนะฮะถืออยู่เนี่ยนะฮะ
จริงๆค่ะหรือเราอาจจะเปลี่ยน prop เป็น
รสชาติเป็นยังไงนะฮะ
เขาเรียกไข่ปลาคาเวียร์ได้ไหมคะได้เหมือนกันเนาะ
ดูสีแล้วคือแบบว่าโอ้น่าทานมากอุ้ยแม่
อ๋อได้เหมือนกันก็แล้วแต่เลย โอ้โห
อ่าเกือบแล้วเกือบจะได้เรื่องแล้ว
ถ้าหากนะคะสนใจในระหว่างนี้อยากจะถ่ายรูปกับเชฟก็ได้เหมือนกันนะคะเซลฟี่เซลฟี่ได้นะคะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
นี่เชิญได้เลยนะคะเพราะว่าก็จะได้ติดตามกันนะคะกับเชฟตู่ของเราด้วยช่วงนี้กำลังสนุกสนานกันเลย
เอาไปสามคะแนนไม่ต้องพูดเยอะเชฟตู่ไม่พูดเยอะ ผมให้คุณสามแต้ม
สามแต้มเต็มเท่าไหร่นึกว่าเต็ม
เต็มสาม
อ๋อเต็มสาม
ก็
แหมมาใช้ในรายการเนาะ
โอ้โหดูเดือดอะต้องใช้คำนี้นะคะ
อ่า นี่นะฮะ
ไม่รู้จะใช้คำไหนเลยนะคะ
สูตรนะฮะก็อยู่ในนี้นะครับผมนะฮะ
ดูเดือดมากจริงๆค่ะ ครัวนรกค่ะ
แล้วเชฟคนนี้นี่แหละค่ะเป็นคน
พูดผิดก็ถูกผิดเหมือนกันนะคะ หลายๆท่านที่ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยเนี่ยเบื้องหลังก็บอกโอ้โหแบบไม่มีอะไรจะจะปานแล้วอะของคนครัวนะคะ
รังสรรค์เมนูนี้นะฮะ
ก็เป็นเมนูพิเศษด้วย แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณเชฟตู่อีกหนึ่งครั้งจริงๆนะคะ ที่วันนี้ให้ได้นำความรู้ดีๆนะคะ มาบอกต่อให้กับทุกท่านของเราภายในงานด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามเชฟกันไป ให้กำลังใจกันไปนะคะ ตลอดต่อเนื่องรวมถึงที่ร้านด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับเชฟตู่นี่เป็นครั้งแรกของเขตเหมือนกันนะคะในนาม F Sud Sorn เอฟ ซี เชฟนะคะที่แบบว่าได้มา ให้กำลังใจถึงที่เลยนะคะผมนะฮะ นี่ถือว่าเป็นเชฟที่เรียกว่าสร้างมาตรฐานไว้สูงมากนะเวลานี้นะคะผมนะฮะ ทั้งในเรื่องของงานครัวแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกหน้าตาคือแบบว่ายังเห็นได้ชัดเลยนะฮะ มีอะไรอยากจะบอกกับคนดูที่ดู ผลงานพี่ในครัวนรกตลอด การออกอากาศที่ผ่านมาครับผม
ก็ จะทำต่อไปให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
แล้วรายการ on air วันไหนอะไรยังไงคะ
ค่ะ ก็พบกันได้ทุกวันอาทิตย์ค่ะหกโมงเย็นที่ช่องเจ็ดหรือว่า Netflix ก็วันอาทิตย์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าลงตอนสี่ทุ่มนะคะ
ลงตอนสี่ทุ่มแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเด็กดูนี่ต้องให้ผู้ใหญ่คำแนะนำนะครับผมเพราะว่า
อ๋อถูกค่ะ
คำหยาบนี่คือแบบว่าสารพัดมากแต่ว่าแอดมินนะบอกเลยเลยว่าคำหยาบของพี่ตู่ไม่มีแน่นอนแต่ว่าที่เหลืออีกสิบเจ็ดคนเอ้ยรวมถึงน้องแพนไม่มี อีกสิบหกคนที่เหลือรวมถึงเนี่ยบอกเลยว่ามีหมด มีหมดเต็มหมดแน่นอนยังไงก็ในฐานะ เอฟ ซี เชฟคนนี้นะคะผมก็ขอให้พี่ตู่เนี่ยรักษามาตรฐานในการทำงานครัวแบบนี้ไปตลอดเลยนะครับผมแล้วหวังว่าจะได้เจอกับ เอฟ ซี เชฟคนนี้ที่จะเก็บบรรยากาศ ไฮไลท์เล็กๆน้อยๆนี้มาให้ได้ดูอีกนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ฝากเชียร์ด้วยค่ะ
ครับผมยินดีครับผม